ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิตคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้เป็นวันอังคารที่4นะครับเพื่อน บิตคอยน์นะเช้านี้ปิดแดงแป๊ดนะครับเพื่อนเดี๋ยวมาดูภาพ day กันก่อนนะครับ ภาพ day นะครับเพื่อนก็ปิดเป็นแท่งแดงใหญ่นะครับมีเซียนอยู่ด้านล่างเนาะลงไปถึง105,000นะกึ่งๆว่ามา test ตัวนี้นะครับแล้วก็หลุด trend line ภาพใหญ่แล้วนะครับเพื่อนตรงนี้นะ trend line trend line ตัวนี้นะครับตีไว้นานแล้วเนาะอันนี้หลุดไปแล้วนะครับขอไม่พูดถึงละนะครับมาดูเทรนตัวนี้เทรนใหม่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็หลุดแล้วเหมือนกันนะครับก็ออกแนวว่า น่าจะปรับตัวเป็นขาลงยาวๆนะครับเพื่อน <coughs> นี่นะครับ แนวนี้นะก็หลุดแล้วนะครับ ไม่เหลือแนวให้เหลือแล้วให้ถือแล้วนะเอาเป็นว่าผมว่านะปรับตัวเป็นขาลงต่อเนื่องนะครับมีโอกาสนะลงไปได้แถว 90,000 นะตีกลมๆว่า 90,000 กลางๆก่อนนะครับน่าจะลงไปแถวนั้นแล้วก็ค่อยเด้งนะครับตัวนี้นะก็เดาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆมาดูแท่ง day เนี่ย เพื่อนๆดูในกลุ่มคลัสเตอร์ตรงนี้แล้วกันเนาะมันก็ เป็นแนว แดงมา4แท่งเขียวไป 3-4 แท่งนะครับแล้วก็ลูดแดงตัวนี้นะครับเพื่อนก็ผมเดาไว้เลยว่าน่าจะแดงต่อเนื่อง 3-4 แท่งแล้วค่อยดึงคืนกลับมานะครับก็มีโอกาสฮูปลงแบบแรงๆปัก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 นะครับใน 3-4 วันที่จะถึงนี้ได้นะครับเพื่อน ซึ่งข่าวนะก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะวันนี้ แต่มีข่าวนี้นะเพิ่งอัปเดตมาทำไม Bitcoin Rare Red October อาจไม่ใช่ลางร้าย เขาบอกว่าเดือนตุลาเนี่ยถูกคาดหวังว่าเป็น Uptober นะครับทีนี้ เขาบอกว่ามีการฟื้นตัว 12% นะครับในภาพก่อนนะอดีตเนี่ยก็คือปี 2014 เนี่ย มันจะมีอยู่แค่2เดือนนะที่2ปีนะที่ ไม่ได้เป็น Uptober นะครับตุลาเนี่ยมี 2014 กับ 2018 นะครับ ก็ ที่มันปิดแดงนะครับแต่ทีเนี้ยพอปิดแดงปุ๊บเนี่ยเดือนถัดมาเดือน 11 เนี่ยมันบวกพลิกบวกไป 12% นะครับในเดือนพฤศจินะเอ้ยในพฤศจิ 2018 นี้ ลงเพิ่ม 36% อ้าว <laughs> กลายเป็นว่า มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เอ๊ะมันอ่านแล้วก็สับสน <laughs> เอาเป็นว่าก็ต้องลุ้นกันต่อไปแล้วกันเนาะข่าวนี้แบบปิดทิ้งดีกว่า อ่านไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเอาเป็นว่าเรามาลุ้นในทรงของมันดีกว่านะผมว่าทรงนี้นะครับเพื่อนเอาอันนี้มานำเสนอดีกว่านะ Sto RSI นะครับเส้นส้มนะอยู่ระยะนี้นะครับตีกรอบคร่าวๆนะใกล้เคียงกับชุดก่อนหน้านะนี่มาดูตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนก็ถ้าเอาแนวแกน แกน y นะครับมาจับนะครับเมื่อตรงนี้นะก็ระยะที่เรากำลังเผชิญเนี่ยเป็นแท่งนี้มันก็คือมีลงมาแล้วอาจจะมีเด้งขึ้นแล้วก็ลงต่อได้นะครับอ่ะมาดูชุดนี้กันต่อนะครับชุดนี้ก็คือระยะตัวนี้นะครับเพื่อนตรงนี้นะครับเพื่อนก็มีโอกาสที่มันจะเด้งขึ้นนะครับขึ้นเขียวเมื่อไหร่เรา short ตามนะครับนี่ก็กลับตัวมันเป็นขาลงนะครับอ่ะชุดนี้นะครับเพื่อนชุดพิฆาตนะครับพิฆาตตรงนี้นะ นี่นะครับมันอาจจะมีเขียวเด้งคืนกลับมา 2-3 แท่งนะครับแล้วก็ลูดลงต่อนะครับตรงนี้นะก็เลยมองว่าตรงนี้มันเด้งขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็มีแดงใหญ่เนาะอาจจะมีเด้งเขียวสู้ขึ้นมานะครับแต่ว่าคิดว่าไม่น่ารอดนะน่าจะกลับลงมาปิดแดงแถวหลุด 100,000 นะครับเพื่อนก็เดาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับโอเคเมื่อกี้จริงๆตอนเช้านะผมอัดคลิปไว้ตั้งแต่ 5:30 แล้วนะครับปรากฏว่าเครื่องมันเมมเต็มแล้วก็มัน error นะครับเพื่อนก็เลยต้องมาเริ่มอัดใหม่นะครับตอน 6:30 โอเคนะครับก็คิดว่าน่าจะปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะก็เป็น spike ที่แบบ retest แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเด้งขึ้นมาแถวสัก100,000นะอีกสักทีหนึ่งนะเดานะครับหรือแถวใกล้ๆ100,000นี่แหละนะน่าจะมีเด้งขึ้นมาแล้วก็ลูดลงต่อนะครับใครที่ยังไม่กล้ารับตอนนี้นะครับ ก็รอลุ้นกันดูได้นะครับเพื่อนๆโอเคประมาณนี้เนาะอ่ะมาดูใน Ethereum มันบ้างนะครับเพื่อน Ethereum เนี่ยก็ลงเข้มๆนะครับ trend line ที่เคยคิดไว้ตรงนี้นะแนวรับประมาณ 3,600 เนี่ยตอนนี้ถูกทำลายเรียบร้อยนะครับแถมจะปิดแท่งอีกครึ่งชั่วโมงที่จะถึงเนี่ยน่าจะปิด ผมว่าไม่น่าดึงคืนกลับมาปิดเหนือ 3,690 หรือ 3,700 นะผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละ 3,600 โดยประมาณนะครับก็เป็นแนวบูนะครับเพื่อนซึ่ง ดูในอดีตนะเอามาเทียบเคียงนะครับเพื่อน เปิด Super Trend ด้วยแล้วกันเนาะ ชุดตรงนี้นะครับ ชุดเนี่ยมันคล้ายๆไอ้ตรงเนี้ยที่เราคุยกันไว้เมื่อวานหรือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ว่าเอ๊ะเรากำลังอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยหัวลูกศรนี้นะครับเพื่อนผมว่ามันใช่เลยแหละนะครับเพื่อนแล้วก็เราก็ตี trend line สีเหลืองนี้ไว้เนาะเราก็มี trend line สีเหลืองตรงนี้นะครับตอนนี้นะครับก็แท่งพิฆาตนะครับเพื่อนแท่งพิฆาตเนี่ยก็คือหลุดแนวเส้นเหลืองตัวนี้นะครับก็คือ อาจจะเป็นแท่งนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มว่าปรับขาลงต่อเนื่องนะครับทีนี้ตรงนี้นะก็หลุดแล้วเหมือนกันนะครับเพื่อนก็ผมว่าก็น่าจะลงต่อเนื่องก็มีแนวนะครับ เป้าหมายแนวเนี่ยก็คืออยู่ที่ 2,800 โดยประมาณนะหลุด 3,000 นะครับ แถวนี้เป็นพิจารณารับเพื่อเด้งนะผมว่ามีโอกาสนะครับ ก็ตรงนี้นะ อยู่ในหย่อมนี้เสร็จแล้วรับลองขึ้นไปตรงนี้นะครับมีโอกาสเด้งสวบขึ้นไป แล้วก็ค่อยลงต่อนะครับ ประมาณนี้เนาะก็เดาไว้คร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับเพื่อน โอเคมาดู LTC กันบ้างนะ LTC เนี่ยก็เราทำเป็นเส้นแนวมาม่าไว้นะครับเพื่อนซึ่งเมื่อวานคุยไปแล้วว่า ไอแนวเนี้ยก็คือ sideway down มานั่นแหละแต่ว่าผมอาจจะวาดมาม่าถี่ไปแล้วก็อาจจะไม่ได้แกนเวลาเนี่ยอาจจะไม่ได้อย่างนี้นะครับไม่แน่นะ ก็เลยคิดว่าบางทีมันอาจจะยืดยาวไปนะครับแต่ว่าเดาไว้ว่าน่าจะหลุด50นะเหมือนเดิมนะก็คิดว่าน่าจะลงมา test spike หลุดหรือไม่หลุดไม่รู้นะครับแต่ว่าระยะยาวผมว่ามีหลุดนะครับก็ถ้าจะรับตัวนี้นะครับก็รอรับต่ำกว่า50นะ ผมคิดไว้อย่างนั้นเลยนะครับก็วันนี้นะครับมาดูแท่งวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยก็ เป็นแท่งแดงใหญ่นะครับเพื่อนหลุดมาที่ตกเหวนะจาก99นะหล่นลงมาที่86นะครับใครไปไล่ลองแถว100โซนนี้นะคืองึดเลยนะครับเพื่อนตรงนี้นะเป็นแนวเด้งที่คุยกันไว้ว่าเด้ง short นะครับเพื่อนคือขึ้นไปเหนือความคาดหมายแต่ว่าก็ลงมาเนี่ยตามที่คิดไว้นะครับตรงนี้นะก็เหลือแค่หลุด85นะมันก็จะ complete แล้วก็มันก็จะยาวเลยนะซึ่งผมคิดว่าอยู่ในอาทิตย์นี้นะครับเพื่อนก็เดาไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับตัวถัดมานะ Dogecoin นะครับเพื่อน Dogecoin เนี่ยก็รูดลงมานะครับหลุดแนว 0.175 เรียบร้อยนะครับก็คือแนวเมื่อวานที่ตีไว้นะครับว่ามันจะต้องปิดหลุดตรงนี้นะครับวันนี้มันเอาเลยนะครับเพื่อนต้นอาทิตย์นะวันจันทร์นะมันรูดลงเลยนะครับเพื่อนก็ออกแนวว่าเดี๋ยวน่าจะปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับปักปักปักนะครับแล้วก็น่าจะมีเด้ง ตรงปลายอาทิตย์นะครับเพื่อน ก็เดาไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อน โอเคโซนะครับโซนี่ก็เป็นเวลาที่คิดไว้นะครับหลุด trend line ระยะกลางนะครับตรงนี้นะเส้นเหลืองแถมหลุดระยะยาวเส้น week ด้วยนะครับตรงนี้นะนี่คือเส้นเขียวนี่คือเส้นโคตรตัวตึงนะครับตรงนี้นะครับเป็นแท่ง day ที่ปิดทับเส้นเขียวแล้วนะครับก็ออกแนวว่า น่าจะปรับตัวเป็นขาลงเลยนะครับเพื่อนตรงนี้นะปักปักลงมานะครับเป้าหมายนะครับที่ตีเป้าไว้นะครับเพื่อนก็จะอยู่แนวประมาณ50ใจร้ายเกินไหม50 60แถวนี้นะครับเพื่อนก็จะเป็นแนวที่จะปิด short นะครับซึ่งผมเองนะเสียดายเหมือนกันนะไม่ได้ short ลงมานะครับแต่ทำแผนไว้นะว่าตรงเนี้ยน่าเข้า short นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็น่าเข้า short ไปเมื่อวานนี้นะครับซึ่งตรงนี้วาง stop loss ไว้ที่206นะถ้าเปิดไว้จริงๆนะครับวันนี้ณปัจจุบันตอนนี้นะน่าจะกำไรประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเนี่ยนะติดลบ 11% นะโดยประมาณนะครับก็คิดว่าน่าจะปรับลงต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะก็เป้าถัดไปนะมา test spike ตัวนี้นะ130ผมว่าตรง130เนี่ยมีเด้งนะครับก็ออกแนวว่าคล้ายๆที่วางแผนไว้ในเส้นเหลืองตรงนี้นะครับ คิดไว้ว่างั้นนะครับเพื่อนก็เดาๆไว้ประมาณนี้เลยนะครับก็มองภาพใหญ่นะเพื่อน มองภาพใหญ่เนี่ย เป็นชุด ABC นะครับ ตรงนี้นะ A B C นะครับ คิดว่าอยู่ในโซนนี้แหละนะ 18 จนไปถึง56 นะครับ ถ้าเอาแบบสมดุลนะครับ ก็จะเป็นเส้นตรงนี้นะ ประมาณ 70 โดยประมาณ ซึ่งผมว่าหลุดนะครับ หลุด 70 ตัวนี้นะ คิดว่านะ เดาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อน โอเค ถัดมานะครับ XRP นะครับเพื่อน ตัวรองสุดท้ายนะครับ XRP เนี่ยก็รูดลงมาอยู่ที่ 2.3 นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนก็หลุดแนว trend line เส้นเขียวนะครับ แล้วก็ หลุดแบบปิดทับเลยนะครับ ตรงนี้มีความก้ำกึ่งนะครับ ตรงนี้ปิดแบบเนื้อเทียนทับแน่นอนแล้วนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าตรงนี้นะ มองเป็นชุดปรับตัวขาลงมา test ตัวเซียนของมันนะครับ ซึ่งถ้ามองในภาพใหญ่นะครับ ตรงนี้มันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวลองตี retracement เช็ค recheck คร่าวๆนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยตรงนี้เป็นแนวเด้งได้แล้วหรือยังนะครับเพื่อน อ่ะตัวนี้นะครับก็ยังอยู่ 0.382 อยู่เลยนะเพื่อน มันน่าจะมุ่งหน้ามา 1.8 นะผมเดาไว้เลยนะว่าตรงเนี้ยปรืดลงมานะ วันไม่ เวลาไม่น่าจะนานนะครับ อาจจะอยู่ในหลักอาทิตย์นะ ก็น่าจะลงมา 1.8 นะครับ ตัวนี้นะน่าถามว่าน่ารับไหมเนี่ย ก็อยู่ในช่วง 1.4 ถึง 1.8 ตรงนี้น่ารับเพื่อเล่นเด้งขึ้นไป 2 ดอลนะครับ แล้วก็ลูดลงต่อนะอ่ะตรงนี้นะ วางเป็นกล่องคร่าวๆไว้นะ หรือมา test spike เดิมตรงนี้แหละนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็น่าสนใจนะครับ ทีนี้แนวที่น่ารับมากๆนะเพื่อนผมว่าก็จะอยู่แนวที่ 1 ดอลนะครับ ประมาณนี้เลย วางกรอบคร่าวๆไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็พอหลุด 1 ดอลปุ๊บค่อยรับแบบจริงๆจังๆนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนก็ซึ่ง gap เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นกลางปีหน้านะครับเพื่อนอาจจะบูลงมาเรื่อยๆนะจึ๊ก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 ลงมานะครับก็เดาไว้อย่างนี้เลย โอเคมาดู BNB นะครับ ตัวนี้นะครับก็หลุดแนว 1,000 มาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนตรงนี้นะวางแผนเป็นเส้นมาม่าไว้นะครับ ว่ามีโอกาส ลูดไปประมาณนี้นะครับ มันก็ออกได้ 2 ทางเนาะตัวนี้อาจจะเด้งขึ้นลงก่อนแล้วก็ลูดลงนะครับ แต่เป้าหมายระยะยาวนะเพื่อนก็ผมตีกรอบคร่าวๆไว้อยู่ที่ประมาณ 600-700 ดอลโดยประมาณนะครับ ตรงนี้นะก็ค่อยโฟกัสรับนะครับ ก็ดูแกนเวลาก่อนนะครับ ประมาณกลางปีหน้าหลังสงกรานต์นะครับ เพื่อนก็เดี๋ยวค่อยมาทยอยรับของกันก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูราคาอีกทีเนาะเราก็น่าจะอัดคลิปกันไปทุกวันอย่างนี้นะครับเพื่อนก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะว่ามันจะเป็นไปตามแผนหรือเปล่านะเนี่ยผมวางไว้แถวๆตรงนี้นะครับ ก็ลองลุ้นกันดูนะครับ ตัวนี้นะก็เล่าให้เพื่อนฟังนิดนึงนะครับว่า ผมเองเนี่ยตีไว้เยอะมากนะของ BNB เพราะว่าทำแผนไว้ตอนนั้นเนี่ย ไปซื้อ BNB มอบเป็นของขวัญให้คุณแม่นะเมื่อ 2021 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มาตีกราฟอะไรเยอะแยะนะครับ ไป ตอนนั้นเทรดด้วย Sto RSI อะไรพวกนี้แหละนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ ตอนนี้ที่อัดคลิปเนี่ยดูว่าแย่แล้วนะ <laughs> เพื่อนตอนเมื่อก่อนเนี่ยแย่กว่านี้อีกนะครับ ก็ประสบการณ์ก็น้อยด้วยนะครับ ก็ซื้อนี่แถวนี้เลยนะครับ ตุลานะผมจำได้อยู่โซนนี้แหละนะประมาณ500 ดอลนะตอนนั้นนะราคานะซื้อไว้3เหรียญหรือไงนี่แหละ เอาไปให้แม่ไว้3ถึง4เหรียญผมจำไม่ได้ละนะครับ แล้วก็ ให้แม่ถือไว้นี่ช่วงตรงนั้นเนี่ยกราฟมันอยู่อย่างนี้นะครับเพื่อนก็อุ้ยเดี๋ยวมันต้อง break high แน่ๆนี่เราตีเทรนตัวนี้ไว้นะตอนนั้นนะ เก็งไว้ว่าอย่างนี้นะครับเบรกปุ๊บโอ้โหแม่ เราจะรวยแล้วนะ Super Trend ตอนนั้นผมยังไม่ได้เอามาจับนะเพื่อนตัวนี้นะ ก็คือซื้อไว้เลยนะครับ ตอนเบรกเนี่ย เพื่อนๆรู้นะมันก็ทรงมันสวยนะในตอนนั้นนะนี่เบรกปุ๊บ pull back นะครับแล้วก็เบรกขึ้นกลับไปแล้วนะครับนี่ผมเนี่ยมาซัดตรงนี้เลยนะครับเพื่อนแถวแถวตุลานี่แหละนะ400-500 ดอลตรงเนี้ยปื๊ดโอ้โหมันขึ้นอย่างแรงนะครับเพื่อน แล้วหลังจากนั้นมัน crash นี่คือแบบ <laughs> ลงไปเป็นขี้ <laughs> จาก500นะเพื่อนตรงเหมือนมีอยู่เป็นหลักแสนอยู่นะตอนนั้นก็ลงมาเหลือหลักหมื่น <laughs> ลงต่อเนื่องนะเพื่อนดูดิเห็นปะว่ามันแบบน่ากลัวมากนะครับ ทีนี้นะครับก็เลยมาตีเป้าหมายนะวางแผนไว้เรียบร้อยนะครับ ว่าเอ้ยเดี๋ยว มันจะต้องไปถึงเป้านี่ ผมว่ามาตีชุดระยะกลางไว้นะครับ ว่าเดี๋ยวแม่ถ้าถึงประมาณ900นะเราจะขายกันนะนี่นะก็คือเป้า100ตัวนี้นะ <laughs> แล้วก็มีเป้าเนี่ยถึงพันผมกล่าวไว้ว่าถึงพันนะปรากฏว่าเนี่ยมันขึ้นไป1,300แต่จุดที่น่าเสียใจนะครับเพื่อนก็คือ ตอนที่มันวูบนะครับโซนนี้นะ เนี่ยผมไปทยอยขาย ตอนนั้นก็ตี cycle มาว่าน่าจะอยู่ประมาณสิงหา ช่วงวันแม่นะเราขายกันดีกว่านะครับมันก็ขึ้นอยู่นะเพื่อนๆตรงนี้นะวันแม่ขึ้นทุบขึ้นทุบเนี่ยพอขึ้นไป peak ลง900นะเพื่อนแล้วมันลูดลงกลับมาเนี่ยผมไปตัดสินใจขายตรงนี้นะครับเพื่อน เสียใจอยู่ทุกวันนี้นะ <laughs> ขายหมูนะครับเพื่อนๆตอนณปัจจุบันตอนนี้นะราคาก็กลับมาใกล้ราคาที่ขายไปแล้วนะครับ ก็เริ่มกลับมาใจชื้น <laughs> ตรงนี้นะเพื่อนๆก็เอาเป็นว่าตัวนี้เป็นแนวรับใหญ่นะครับ ผมว่า กราฟเนี่ยมันน่าจะวิ่งกลับมาหาศูนย์กลางมันที่800นะครับ แล้วก็น่าจะกลับมาเล่นกันโซน800ใหม่ แล้วก็เด้งขึ้นไปพันนะตัวนี้เดาไว้คร่าวๆนะ ก็เลยเกิดเป็นเส้นมาม่าชุดนี้ขึ้นมานะครับเพื่อนเนี่ยผมว่ามีโอกาสนะที่ออกแนวคล้ายๆเส้นมาม่าตัวนี้ มาแถว800แล้วก็เลียขึ้นไปพันเนี่ยประมาณนี้เนาะก็เลยกล่าวไว้ว่านะถ้าราคามันลงมาแถวสัก880 900อะไรโซนนี้นะผมจะรับของสักไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็ ไปขายโซนบนนะ <laughs> ออกแนวประมาณนี้เนาะแต่เป้าหมายระยะยาวนะยังอยู่ที่ประมาณ 600-700 นะครับเพื่อนซึ่งรับมาสัก 800 ขาดทุนไปเหลือ 600 เนี่ยผมพอถือไหวนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็กะแก็บคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะครับแต่ว่า จะมองแค่ระยะนี้อย่างเดียวเนี่ยได้หรือไม่เนี่ยผมก็มองว่ามันไม่ได้นะ มันต้องมองแบบภาพยาวมากๆนะครับเพื่อนก็เลยกลับมาลองตีใหม่นะครับเพื่อนแก็บลงนะ มันก็มีโอกาสที่จะลงมาถึง400ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนตรงนี้นะถ้าผมรับไป800รูดลงมาเหลือ400นะครับก็ ขาดทุนครึ่งนึงเลยนะ ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดพิจารณาแล้วกันเนาะ ก็มีโอกาสนะครับเพื่อนที่ลงมา600ก่อนแล้วก็เด้งกลับไป800นะก็ลองไปลุ้นๆกันดูนะมันมีได้หลายแนวนะครับเพื่อนตรงนี้ผมวางแผนไว้เส้นเหลือง1แนวนะครับ แล้วก็เส้นแดงเนี่ยอีก1แนวนะตรงนี้อยู่ที่มันเลือกนะว่ามันวิ่งไงนะครับแต่ท้ายที่สุดนะครับเพื่อนก็คิดว่าน่าจะวิ่งกลับลงมาแถว 400 500 600 อยู่ในกล่องโซนนี้นะครับก็เดาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อน โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะ โอ้ยเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าจริงๆอ่ะผมอัดคลิปยาวไว้เรียบร้อยแล้วบอกว่าเมมเครื่องเต็มนะครับเพื่อนก็แถมไฟล์ระเบิดด้วยนะก็เปิดไม่ได้ก็เลยต้องมาอัดคลิปกันใหม่นะครับเอาเป็นว่า สรุปแบบง่ายๆเลยนะครับวันนี้เนี่ยก็เป็นวันเรียกว่าแดงเดือดนะครับวันนี้ mark ไว้เลยนะครับเช้าวันที่4หรือปิดแท่งวันที่3 November แท่งนี้เป็นแท่งแดงแดงแป๊ดนะครับเพื่อนซึ่งผมว่านะมันเป็นจุดเริ่มต้นของขาลงครั้งใหม่นะครับก็เทรนเนี่ยคิดว่ามันเป็นเทรนลงมายาวนานมาแล้วนะครับในเดือน October เนี่ยก็ไม่เป็น October แล้ว November เนี่ยผมว่าไม่เป็น Moonvember แน่นอนนะน่าจะออกแนวว่าแดงแถมแดงแป๊ดด้วยนะครับเพื่อนก็ให้ระมัดระวังแล้วกันเนาะวันนี้เนี่ยมันก็เริ่มทุบแรงแล้วนะครับคิดว่าน่าจะลงต่อเนื่องนะผมมองไว้ว่างั้นนะครับเพื่อนก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผมเองก็ไม่ได้แม่นกราฟอะไรเลยนะครับเพื่อนก็เอามาวิเคราะห์ตามหน้างานไปนะครับโอเคคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้นะครับเพื่อนแล้วก็ช่องในเครืออีกช่องหนึ่งก็คือ Everyday Trade นะครับเพื่อนก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้ว